ไงครับเจ้าบ่าวงานวันนี้ครับ
ครับก็เหนื่อยครับผ่านไปแล้วสบายตัว ต่อไปก็เหลือรายการใช้ชีวิตไม่รู้จะติดคุกด้วย ไม่เป็นไรพูดเล่นพูดเล่น
เป็นไงครับงานวันนี้
เหนื่อยมากครับ
เมื่อยขายัง
เมื่อยมาก ตอนนี้อยากนอนอยากนั่งอยากสลบไสล
ก็อยากให้พี่บอยกับพี่แจงนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันดีนะครับที่สองคนเนี่ยได้ร่วมหอลงโลงกันนะครับ แต่ที่สำคัญเลยเนี่ยพวกเราเนี่ยนักฟุตบอลเนี่ยอยากอุ้มหลาน ยังไงก็รีบปั๊มรีบผลิตแล้วกัน เดี๋ยวเราอุ้มหลานนะครับไม่ต้องรีบมากถ้าแฝดได้ก็ดีนะพยายามย้ำเข้าไป
ก็ มีความสุขมากครับ เพราะรักกันอยู่แล้วรักกันมานาน
ก็วันนี้ เป็นวันดีของพี่บอยกับแจง ก็ขอให้ทั้งสองคนมีความสุข ต่อไป อยู่คู่กันตลอดไป
ขอให้พี่บอยกับน้องแจงมีความสุขมากๆครับ ขอให้มี ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองครับ แล้วก็ อยู่กันยืดยาวไปเลย ขอบคุณครับ
ขอให้ทั้งคู่มีความสุขความเจริญนะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการครับ ยังไงก็ผลิตตัวน้อยออกมาเป็น กำลังสำคัญของ BGFC ต่อไปครับขอบคุณครับ
อ๋อก็ให้ ผู้บ่าวสาวมีความสุขตลอดไปครับ ต่อให้เป็น คู่รัก ตัวอย่างของ BG ครับผมแล้วก็มีทายาท สืบรุ่นเป็น Academy ตัวเล็กๆของ BG ต่อไปเรื่อยๆครับ
ให้ก็ พี่บอยให้มี ความสุข
แล้วทำไมต้องเอาไปจับรูดอะไรเงี้ย
ให้ไม่รู้เลย
ขอให้บ่าวสาว มีความสุขในวันวิวาห์ขอให้มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ
ขอให้มีความสุขมากๆครับวันนี้
เรื่องหลานแล้วพี่เอาหลานเลย
ขอให้มีไวแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ก็ขอให้แจงกับบอยนะจ๊ะ มีความสุขมากๆ มีหลานไวๆแล้วก็ช่วยกันมีหลานออกมาเป็น นักเตะให้บีจีนะจ๊ะ
ขอให้บอยกับพี่แจงมีความสุขด้วยกันตลอดไปมากๆนะคะ
Okay, wishing you all the very happiness throughout your life together, Boy and Jang.
Thank you.
ก็ขอให้พี่ทั้งสองคนอยู่กันนานๆเป็นไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะเจอกัน
Yes, my friend Piboy, wish you all the best for your wedding and
With your wife for the future, I wish all the best.
Thank you.
I will just wish them the best. It's always a great pleasure to be married. It's not easy, but they have to stick to each other as they have been since and love each other as they're supposed to. And may God bless them and give them the best they need in life. Good luck.
Okay, thank you.
ขอให้มีความสุขนะครับบอยมีลูกเร็วๆนะ จะได้มาเชียร์เป็นสาวกและบิดนะครับ
ขอให้บอยกับแจงมีความสุขในชีวิตสมรสมากๆนะคะ แล้วก็ถ้ามีเจ้าตัวเล็กเป็นผู้ชายก็ขอให้เตะบอลเก่งเหมือนคุณพ่อ ถ้ามีลูกสาวก็ให้สวยเหมือนคุณแม่
ครับ
ค่ะขอให้คู่บ่าวสาวรักกันยืนยาวค่ะ เหมือนพี่
ขอบคุณครับ
มีความสุขมากๆนะคะพี่แจงพี่บอยดีใจด้วยจริงๆที่มีวันนี้ มีหลานให้พวกหนูอุ้มไวๆนะ รีบทำหน่อยรีบทำหน่อย
มันก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอให้อยู่กันจนแก่จนเฒ่าก็ตอนนี้ก็ได้ผมครับผมขอมีลูกตามไม่ทันผมแล้วครับ
ออกตัวก่อนแล้วด้วยนะ ขอบคุณครับ
แซงครับ
ยินดีกับน้องสองคนด้วยก็ มีวันนี้สักทีเพราะว่าคบกันมานานแล้วได้ข่าวว่าคบกันมานานแล้วก็ขอให้มีความสุขมากแล้วก็ ยินดีต้อนรับเข้าสมาคม คน
กลัวเมีย
อีกคนนะครับครับยินดีครับยินดีด้วยครับ
พูดอะไรก็ขอให้เขามีความสุขมากๆครับ แล้วก็ถ้าให้ดีรีบรีบมีน้องให้เร็ว
มีอะไรแนะนำไหมครับในการมีน้องเนี่ยครับ
มีอะไร ไม่รู้พูดอะไรครับ สวัสดีจ้า
ผมครับ
ผม
Next time, next time วันนี้ไม่ได้
โอ้ยถามนี้แหละ เขาแต่งกันวันนี้
พูดอะไร
อวยพร
อะไรอวยพร
เออ เอาดิ
Yeah, I wish P-Boy and his wife happy marriage, and I wish them to stay long and to stay forever. I wish them good luck and good things come their life after the wedding.
โอเค
And I'm very happy for them also.
พี่บอยหล่อไหมวันนี้
หล่อสุด
พี่แจง
หล่อมาก
สวย สวย ผู้หญิงสวย
ชอบไหมชอบไหมชอบพี่แจงไหม
ชอบชอบ
เมื่อไหร่ยูจะเนี่ยมาเรียนบ้างอะ
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้
อีกนานไหม
มาแล้ว มาแล้วไอแค่พอแล้ว
โอเค โอเค thank you โอเคโอเค
ขอให้พี่สองคนมีลูกเร็วครับ อยู่คู่เป็นสัญลักษณ์ของบาวการ์ดต่อไป
ครับ
เขารักกันนานๆนะครับ มีความสุขแล้วก็ขอให้ได้มีตัวเล็กไวๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับก็ขอให้พี่บอยพี่แจงมีความสุขมากๆครับ ขอให้มีหลายเร็วจะได้เอามาแกล้งกันครับโอเคครับขอบคุณครับ
ครับสำหรับงานในวันนี้นะครับก็ เสร็จสิ้นพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยู่ในระหว่างการ เก็บด้านในอยู่นะครับ ตอนนี้ก็แฟนบอลแล้วก็แขกนะครับในงานก็กำลังเดินทางกลับนะครับ ก็ เป็นยังไงนะครับ งานวันนี้สนุกอย่างที่ คาดหวังไว้หรือเปล่านะครับ ยังไงแล้วเดี๋ยว ผมจะนำความพิเศษมาเสนอเรื่อยๆนะครับ คอยติดตามกันกันแล้วกันว่าจะเป็นอะไรนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ วิดีโอวิดีโอ
อะไรนะมันคือดอกไม้จี เดี๋ยวค่อยดู
โอ้ เอาไปเอาไป
เห็นใจหนูไม่ต้องหนูอ่ะอย่างนี้ได้เลย
เอาดิเอาอีก โอเค
อะไรอ่ะ มีคนรัก กันหมด แล้ว
ขอเนี่ย
งานแต่งที่ใด เป็นได้แค่แขกรับเชิญ อยากแต่ง กับเขาเหลือเกิน
พี่หนุ่มรอพี่โต้งเหรอโอ้สงสัยตี 2อ่ะพี่ตี 1ตี 2อ่ะยาวอ่ะ
รอพี่โต้ง นานเลย
นาน
ตี 4อ่ะ
คนแม่คนไหนครับ
ไอ้นี่มาถามหาได้ไหมหาได้ไหม หาได้ไหม
หาได้ไหม
น้ำเปล่าไป
โชว์ฝั่งนี้โชว์ฝั่งนี้
จะจูบเดี๋ยวแรงทำไง จูบเดี๋ยวแรงทำไง
เดี๋ยวกูปาถอดฟันปลอมปาหวยโบก่อน
อันนี้คุณสมบัติมา
มาของเราเนี่ยนะคะ คือตรงคุณสมบัติมากเป็นสเปคของหนุ่มๆเลยคือหนึ่งขาว สูงแล้วก็ตึง ที่ขาวนะคะคือผมขาว สูงอายุ หูตึงครบทุกอย่างค่ะ อะไรนะ ครบ แปด